ในคำถามเขาบอกว่าไอ้ JK เนี่ย JMT เนี่ยขู่เหลือเกิน นะว่าถ้าไม่จ่ายตอนเนี้ย จะคิดดอกเพิ่มดอกเบี้ยกันไปเยอะๆ ผมบอกเลยว่าทำไม่ได้ ไม่มีทางที่จะทำได้ตามอำเภอใจ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับผมอีกแล้วนะฮะ ก็ เห็นหน้าเห็นตากันอีกแล้วนะ ก็บอกว่า ตอนนี้ผมอัดคลิปผ่านแอปเขาเรียกว่า แพลตฟอร์มของ StreamYard ก็ หน้าตานี้เนียนมากเลยนะ <laughs> มันทำให้เนียนขนาดนี้ ตัวจริงไม่ได้เนียนขนาดนี้ วันนี้เราจะพูดกันถึง เรื่องอะไร วันนี้เราเตรียมเรื่องไว้ นะฮะผมก็มีอยู่ช่วงที่ผมจะเอา คำถามในพันทิปนะฮะมา อ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ตอบให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า คำถามในพันทิปกับคำตอบที่คนไปคอมเมนต์ตอบเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันผิดๆถูกๆนะฮะ เอาเป็นว่าสัก 60% ถูกอีก 40% ผิด นะเพราะฉะนั้นหลายคนเข้าไปอ่านก็เข้าใจผิดกันเลอะเทอะไปหมดเลย นะครับอย่างกรณีวันนี้นะครับในพันทิปเนี่ย ผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันเขาถามว่า พอดีบริษัททวงหนี้ JMT ขู่ว่าจะเพิ่มดอกเยอะๆทำได้ไหมครับนะครับ เขาว่าพอดีผมเป็นหนี้ธนาคารกสิกรไทยจ่ายล่าช้า เขาเลยยกไปให้บริษัท JMT มาทวงหนี้แทน นะ ผมจ่ายไปเยอะแล้วแล้วทางบริษัทโทรมาบอกว่าถ้าไม่จ่าย ตามกำหนดจะเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นอีก นะผมกลัวว่าถ้าเราจ่ายไปเรื่อยๆเขาจะเพิ่มดอกเบี้ย ได้ไหมครับนะ ใครรู้ช่วยบอกที โอเคบอกก่อนเลยอันดับแรกเขาไม่สามารถเพิ่มดอกเบี้ยได้ตามอำเภอใจของเขานะฮะต้องบอกก่อนเจ้าหนี้บ้าบอที่ไหนจะเพิ่มดอกเบี้ยตามอำเภอใจของตัวเองได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นข้อๆเอาว่าจากคำถามเนี่ยผมสรุปให้อย่างนี้ก่อน เป็นหนี้กสิกรนะครับแล้วก็คงขายหนี้ไปให้ JMT จริงๆแล้วเนี่ยกสิกรเนี่ยกับบริหารสินทรัพย์ J เนี่ยนะครับเขา merge ไม่ใช่ merge สิเขาร่วมกันเปิดบริษัทใหม่ชื่อบริษัท JK นะฮะ J ก็คือสินทรัพย์ J K ก็คือกสิกร JK เนี่ยรู้สึกจะถือหุ้นคนละ 50-50 มั้งหรือไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่ากสิกร 51 หรือ 50-50 หรือ 51-49 เนี่ยเอาเป็นว่าเขาถือหุ้นร่วมกันแล้วส่วนใหญ่ตอนหลังเนี่ยกสิกรเนี่ยจะขายหนี้ไปให้กับ JK นะครับจะขายหนี้ไปให้ JK นะเพราะตัวเองก็ถือหุ้นอยู่ด้วย นะ ถามว่าหลายคนก็จะถามต่อว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเขาขายได้ด้วยเหรอวะเขาไม่บอกอะไรเราก่อนเลยเหรอวะ นะครับต้องบอกว่าเขาขายได้เขาขายหนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า พูดง่ายๆคือ <coughs> สมมุติถ้าคุณผ่อนหนี้กับกสิกร ตรงเป๊ะๆตามเงื่อนไขที่คุณเซ็นสัญญานะ ถ้าเขาขายหนี้ไปให้ JK นะ JK ไม่มีสิทธิ์มาเปลี่ยนดอกเบี้ยไม่มีสิทธิ์มาเปลี่ยนเงื่อนไขการผ่อนไม่มีสิทธิ์อะไรเลย คือพูดง่ายซื้อหนี้ไปก็ต้องรับเงื่อนไขเดิมที่ลูกหนี้เป็นอยู่นะครับนี่คือกรณีที่คุณเป็นลูกหนี้ปกติ ถามว่ามีด้วยเหรอวะเป็นลูกหนี้ปกติแล้วขายมีแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขายกันจะใช้คำว่ามีเยอะแยะก็ไม่ได้มีเหมือนกันเจอเหมือนกัน แต่สรุปก็คือว่าถ้าคุณเป็นหนี้ปกติจ่ายตรงเป๊ะๆๆๆต่อให้เขาขายหนี้ไปให้ใครก็ตามอัตราดอกเบี้ยคุณก็จะได้เท่าเดิมระยะเวลาการผ่อนคุณก็จะเท่าเดิมค่างวดการผ่อนคุณก็จะเท่าเดิมทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ แต่หลายคนเนี่ย โดนขายหนี้ไปเนี่ยแล้วก็คือ เราเนี่ยทำผิดสัญญากับเจ้าหนี้แรกเจ้าหนี้เริ่มของเราอยู่แล้วพอขายหนี้ไปเจ้าหนี้ใหม่มันก็บอกว่าไอ้ที่คุณเซ็นเขาผมไม่สนใจ นะคุณมาเป็นลูกหนี้ของผมแล้วนะคุณต้องเป็นเงื่อนไขใหม่ นะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นะ ทีนี้ต่อมา ในคำถามเขาบอกว่าไอ้ JK เนี่ย JMT เนี่ยขู่เหลือเกิน นะว่าถ้าไม่จ่ายตอนเนี้ย จะคิดดอกเพิ่มดอกเบี้ยกันไปเยอะๆ ผมบอกเลยว่าทำไม่ได้ ไม่มีทางที่จะทำได้ตามอำเภอใจนะครับบอกไว้ก่อนไม่ต้องกลัวนะเอาโอเคหลายคนนะฟังตรงนี้แล้วกลัวอยากรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่าที่ผมพูดเนี่ยก็ไลน์มาได้ที่ LINE ID @Antonio นะฮะตัววิ่งอยู่ด้านล่างนะฮะ แต่ถ้าจะโทรคิดว่าเบอร์โทรวิ่งนี้เป็นเบอร์โทรผมจะเข้าไปคุยไม่ได้คุยกับผมหรอกเพราะไม่ใช่เบอร์ผมเป็นเบอร์ออฟฟิศนะฮะ ถ้าอยากคุยกับผมไลน์ดีมาคุยดีกว่านะฝากคำถามไว้แล้วผมตอบให้ <coughs> นะครับ อ่ะ จากเมื่อกี้ที่เขาถามนะก็มีคนเข้ามาตอบ นะเขาบอกว่า มีหนี้ต้องชดใช้นะครับ ก็ใช่ดิก็ต้องใช้อยู่แล้วแหละ การซื้อหนี้ของบริษัท เขาก็อยากได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับ ต่างจากเจ้าหนี้เดิมแล้วที่ต้องการแค่เงินต้นคืนไม่เกี่ยวหรอก นะจริงๆเนี่ย จะเอาเงินต้นคืนหรืออยากได้ดอกเบี้ยมันก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับต้องทำตามกฎหมาย ความคิดเห็นที่2บอกว่า มันมีดอกเบี้ยผิดนัดซึ่งสูงมากอยู่แล้วลองไปอ่านสัญญาที่เซ็นดู ที่บอกว่าจ่ายเยอะคือจ่ายไปเท่าไหร่เขาก็แค่อยากได้คืนเงินนะโอเค อันนี้ต้องบอกว่าในสัญญากู้เนี่ยนะครับคุณต้องไปดูว่า เขาจะคิดว่าอัตราดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ย นะถ้าคุณผิดนัดเขาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยสูงสุดเท่าไหร่ นะครับอันนั้นคือสัญญาที่คุณมีกับกสิกรถูกไหม แต่ปรากฏว่าคุณผิดสัญญากับกสิกรแล้วไอ้ดอกสัญญานี้ก็อาจจะโดนยกเลิกไปเรียบร้อย อาจจะโดนยกเลิกไปแล้วไม่ใช่ JK เขาสามารถที่จะ ไม่ใช้สัญญาที่คุณเซ็นกับกสิกรได้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับยังไงก็ตามกฎหมายกำหนดไว้ยังไงก็ตามไม่เกิน 15% ฮะ ดอกเบี้ยสูงสุดที่คิดกันได้ไม่เกิน 15% นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณโดนฟ้องนะ ถ้าคุณโดนฟ้องนะส่วนใหญ่ช่วงหลังๆที่ผมเห็นนะเนี่ยหลังๆเนี่ยไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ศาลจะตัดสินให้ดอกเบี้ยแค่ 10% นะครับศาลจะให้คิดดอกเบี้ยแค่ 10% ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นอันนี้คือกรณีที่เกิดคุณต้องขึ้นศาลและศาลจะตัดสินนะแต่ถ้าคุณไม่ขึ้นศาลเนี่ย ตามกฎหมายเขาเล่นคุณได้เต็มที่คือ 15% ตอนนี้คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะคิดคุณเกินกว่านี้เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามเนี้ยคนที่ถามมาต้องรู้ว่าคุณมีหนี้เงินต้นเท่าไหร่ นะสมมุติคุณมีหนี้เงินต้น 100,000 อ่ะ คุณมีหนี้เงินต้น 100,000 15% ของ 100,000 ก็คือ 15,000 อันนี้คือ1ปีนะครับคุณไม่จ่ายไม่เลยดอกเบี้ยมันก็ขึ้นแค่ 15,000 เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องมันเป็นไปไม่ได้ 100,000 แล้วอีก 2-3 ปีกลายเป็น 200,000 300,000 เป็นไปไม่ได้ อัตราดอกเบี้ยสูงสุดคือ 15% นะครับแค่นั้น นะครับ อันนี้คือกรณีที่เขาเขียนระบุไว้นะแต่ว่า ตอนนี้นะครับเขาจะมีกฎหมายใหม่ออกมาแต่นี่ผมไม่แม่นเรื่องกฎหมายผมต้องบอกผมไม่ใช่ทนายความนะแต่ว่าบริษัทผมก็ รับทำคดีด้วยนะเพราะมีทนายความอยู่แต่ผมไม่ใช่ทนายความ คือตอนนี้อัตราดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยเขาจะคิดให้ถ้าเป็นธนาคารนะถ้าเกิดคุณเซ็นสัญญากู้กับธนาคารนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเคสนี้นะผมพูดนอกเรื่องนะ ถ้าคุณเซ็นสัญญากู้กับธนาคารนะ คุณโดนอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ เต็มที่บวกไปแค่3นะครับเช่น คุณผ่อนบ้านอยู่หรือทำธุรกิจอยู่นะสินเชื่อของคุณเนี่ยคุณได้เรท MRR บวก2นะ MRR บวก2ถ้าคุณผิดนัด เขาเบี้ยวหนี้เขามีสิทธิ์คิดเรทดอกเบี้ยผิดนัดคุณได้ คือดอกเบี้ยเดิมเท่าไหร่บวกไปอีก3แค่นั้นเองแค่นี้เอง ดอกเบี้ยเดิมเท่าไหร่บวกไปอีก3เข้ามาแค่นี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลดอกเบี้ยเดิมคุณ MRR บวก2ก็บวกไปอีก3ก็เป็นบวก5ก็แค่นั้นเอง นะหรือเดิมอัตราดอกเบี้ยคุณ MRR ขาวๆไม่มีบวกไม่มีลบ ถ้าคุณเป็นดอกเบี้ยผิดนัดก็ MRR บวก3ก็แค่นั้น ดอกเบี้ยผิดนัดบวกได้3นี่คือแก้กฎหมายใหม่เพิ่งแก้นะ ต้องบอกว่าอันนี้ก็ ผมมักจะพูดนะก็ต้อง ชื่นชมรัฐบาลลุงตู่นะเขาช่วยเรารัฐบาลลุงตู่เนี่ยผมบอกเลย <laughs> ออกหน้าออกตาคนไม่ชอบลุงตู่เดี๋ยวผมซวยป่ะ คือ เอาเป็นว่าพูดตามความจริงรัฐบาลลุงตู่เนี่ยช่วยลูกหนี้ประเทศไทยเยอะมากเลยนะ เขาช่วยลูกหนี้เยอะมากนะครับรัฐบาลลุงตู่เดี๋ยวผมบอกก่อนนะหลายคนอาจจะไม่ชอบลุงตู่แต่ว่าผมพูดตามข้อเท็จจริงผมก็ไม่ได้ชอบไม่ได้เชียร์นะผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะฮะ แล้วเนี่ย อัตราดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยบวกได้แค่3นะครับอ่ะ ทบทวนให้ฟังอีกทีนะถ้าคุณเซ็นสัญญากับธนาคารทั่วไปอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณโดนผิดนัดคุณบวก3แต่ถ้ากรณีแบบเนี้ย JMT เนี่ย นะ <coughs> เขาก็เล่นคุณตามกฎหมายสูงสุดอยู่แล้วดอกเบี้ย 15% อยู่แล้วถ้าเขายังไม่ฟ้องคุณเขาก็รันดอกเบี้ยได้เลย 15% 15% แต่พอถึงเวลาที่เขาต้องฟ้องคุณขึ้นศาลเนี่ยศาลอาจจะบอกว่าให้คิดดอกเบี้ยแค่ 10% นะครับ อันนี้คือส่วนใหญ่ศาลจะพิพากษาให้คิดดอกเบี้ย 10% แต่ดอกเบี้ยเดิมที่คิด 15% ก่อนขึ้นศาลเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ศาลเขาอาจจะ คุยกับโจทก์ว่าลดลงให้เขาได้ไหมแต่ดอกเบี้ยหลังจากนี้ถ้าทำยอมกันหน้าศาลศาลให้คิดดอกเบี้ย 10% นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ความเห็นสุดท้ายบอกว่าของแบบนี้ผม ไม่เคยเห็นนะที่เพิ่มตามใจได้ นะ ดอกเบี้ยผิดนัดชำระสูงพอสมควรอยู่แล้วน่าจะมีค่าปรับค่าทวงถามอีก ถูกต้องฮะไม่มีหรอกครับที่ เจ้าหนี้จะสามารถบวกดอกเบี้ยผิดนัดได้ตามอำเภอใจ นะครับสรุปอีกทีนะครับใครที่เป็นหนี้แล้วโดนเจ้าหนี้ขู่แบบนี้ถ้าไม่จ่ายดอกเบี้ยจะยิ่งเยอะไปกว่านี้นะจะคิดดอกเบี้ยเพิ่มอีกนะ ถ้าคิดดอกเบี้ยเพิ่มเต็มที่ก็ไม่เกิน 15% ต่อปีนะแค่นั้นเองคุณก็คำนวณดูคุณมีหนี้เงินต้นเท่าไหร่บวกคูณ 15% เข้าไปนั่นแหละครับคุณเป็นหนี้อยู่ 200,000 คุณไม่จ่ายเลย1ปีดอกเบี้ย 15% ก็คือ 30,000 ก็แค่นั้นนะ พอสิ้นปีครบปีคุณก็เป็นดอกเบี้ย 230,000 บาทเท่านั้นเองพออีกปีนึงคุณไม่จ่าย ก็ 15% ของ 200,000 ก็คืออีก 30,000 ก็เป็น 260,000 นะดอกเบี้ย 200,000 นะ ไม่ใช่โทษทีเงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 15% ก็คือ 30,000 เล็กๆเนี่ย นะ ปีที่1เงินต้น 200,000 ปีที่1ดอกเบี้ยโทษนะไม่มีกราฟิกไม่มีอะไร เงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 30,000 นะเล็กๆ 30,000 คุณไม่จ่าย พอปีที่2ก็จะมีดอกเบี้ยอีก 30,000 ดอกเบี้ยอีก 30,000 30,000 30,000 เขาไม่สามารถเอาดอกเบี้ยมารวมเป็นเงินก้อนแล้วเอามาคิดดอกเบี้ยซ้ำดอกเบี้ยได้ไม่ได้ดอกเบี้ยคิดซ้ำได้คิดซ้ำไม่ได้ดอกเบี้ยคิด แต่เฉพาะเงินต้น เอามาดอกเบี้ยดอกเบี้ยดอกเบี้ยมาบวกแล้วมาคิดดอกเบี้ยซ้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะ อ่ะโอเคก็ตามนี้นะก็เอาเป็นว่าสรุปก็คือว่า คุณคนนี้เขาโดน JMT หรือ JK เนี่ยทวงหนี้บอกว่าถ้าไม่จ่ายดอกเบี้ยจะเพิ่ม ผมบอกเลยไม่ต้องกลัวนะครับการเจรจาหนี้กับ JK หรือ JMT ไม่ยาก ถามเลยว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ขอดูได้ไหมว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่เงินต้นเท่าไหร่ ถ้าเขาไม่ให้คุณคุณส่งจดหมายไปหาเขาส่งอีเมลไปหาเขา นะฮะคือเราต้องย้อนกลับเขาอย่าไปกลัวเขามากนะครับเอาเป็นว่าใครมีคำถามอะไรสนใจหรือกังวลอะไรก็ถามไลน์เข้ามาหาผมแล้วกันนะครับที่ LINE D @Antonio เนี่ยตัววิ่งด้านล่าง นะอันนี้ก็ตอบคลายข้อสงสัยนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับลูกหนี้ ทั้งหลายนะฮะเจ้าหนี้ไม่สามารถคิดดอกเบี้ยผิดนัดได้ตามอำเภอใจนะครับดอกเบี้ยผิดนัดคือเต็มที่คือสัญญาเดิมบวก3หรือสูงสุดไม่เกิน 15% นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปละขอบคุณทุกคนนะฮะวันนี้ผม กลับบ้านนอนละสวัสดีครับ